น้องมะนาวเราได้นี่ เปลี่ยนสีล้อใหม่ สวัสดีครับคนดูทุกคนกันด้วยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ทุกคนเราจะมาขับรถเล่นนะน้องมะนาวเราได้นี่ เปลี่ยนสีล้อใหม่อยากเฟี้ยวอ่ะทุกคนก็วันนี้เรามาอยู่ในช่อง สกาย v2 แล้วกันทุกคนเดี๋ยววันนี้ เรายังไม่ได้อัปเดตทางช่อง The Sky นะแต่เรามาอัปเดตทางช่อง สกาย v2 นะทุกคนก็ น้องมะนาวเราก็เปลี่ยนสีล้อเป็นสี สีอะไรวะตากล้อง
สีแดง
สีแดงเลยเหรอเฮ้ยโคตรเฟี้ยวนะบอกเลยว่าเฟี้ยวจริงอ่ะนี่ เฟี้ยวมากดูหล่อขึ้นมากเลยนะ สำหรับใครที่ดู insert รอบแรกอะ ดูหล่ออะเออ แต่ว่าน้องมะม่วงเราก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีล้อนะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะถ้าใครได้เห็นแล้วนะทุกคน ไปจะลอง test ดูหน่อยลองขับดูหน่อยนะเราทรงขับ ผมว่ามันมันโคตรเท่อะเออสีล้อแบบนี้มันเท่ชิบหายเลยรู้สึกชอบอ่ะ มองไกลๆมองไกลๆมันมองก็ชอบอ่ะทุกคนไปลองขับดูอ่ะนี่ ลองขับดู เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สี่สิบเก้าซีซี นะนี่แล้วก็มีคลัตช์มือ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่เผื่อไม่รู้นะ นี่เป็นประมาณนี้เออส่วนสเตอร์หลังผมเปลี่ยนนะทุกคน นี่เลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่สเตอร์หลังนี่เลยตากล้องดูเลย เป็นเบอร์ เท่าไหร่วะ สามสิบหกฟันอ่าเป็นเบอร์สามสิบหกฟันจากเดิมมันสี่สิบสี่ฟันนะสเตอร์หลังนะ อ่านี่แหละ นี่อย่างเฟี้ยวอ่ะดูหล่อขึ้นนะแต่ว่าผมมีแววจะเปลี่ยนสเตอร์ใหม่อีกละ อยากจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ยี่สิบเก้าฟันอ่าไม่รู้ว่าจะวิ่งหรือเปล่านะ แต่คือสเตอร์นี่ถามว่ามันวิ่งไหม มันวิ่งดีขึ้นอ่ะอ่ามันวิ่งดีขึ้นไปลอง test ดูทุกคนลอง test ดูว่าเป็นยังไงนะ นี่ง่ายๆเลย โอ้แต่ว่าหนักนะนี่โคตรหนักอ่ะ น่าจะสองโลได้เอ้ยไม่รู้ว่ะกะไม่ถูก สตาร์ทก็เหมือนเดิมเลย เนี่ยถ้าออกตัวแรงๆนะมันออกตัวไม่ได้นะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมออกตัวแรงๆให้ดูนะ เนี่ยเมื่อกี้ผมออกตัวแรงๆละคือมันจะไม่ออกไปเหมือนพวกมอไซค์ป่ะคือถ้าพวกมอไซค์ปุ๊บเราบิดแรงๆมันก็คือไปนะแต่คือตัวนี้มันเป็นเครื่องเล็กไงทุกคนมันก็จะไปแบบเมื่อกี้อ่ะถามว่าไปเร็วกว่านี้ไหมเท่านั้นเลยมันก็จะค่อยๆไหลไปนะ คือคันนี้มันก็มีคลัตช์ด้วยปล่อยคลัตช์สุดก็ไม่ได้ไง ปล่อยคลัตช์สุดก็ดับ มาลองขับ test ดูอีกรอบ สตาร์ทง่ายแล้วเดี๋ยวนี้แค่นี้ แต่ว่าทำไมเราทำรถเราไม่ใส่เบรกนะวะเนี่ยรองเท้าโอ้โหขาดขาดหมดแล้วนะ ขาดขาดเพราะรถนี่เลยเวลาเราขับแล้วมันต้องใช้เบรกนะทุกคน ระบบเบรกมันก็คือเบรกตีนนะ <laughs> ใช้รองเท้านี่ขาดโอ้โหก็นี่เลยทุกคนน้องมะนาวก็ รออย่างรอแล้วก็คิดว่ารอวะ
โคตรสุดเลย
เอออย่างสุดนะทุกคนนี่ นี่เลยน้องมะนาวเราก็ เฟี้ยวอยู่นะ เฮ้ยเป็นโคตรเฟี้ยวอ่ะ เนี่ยแต่ทุกคนผมว่าจะใส่ซีลวดนะเป็นซีลวดมอไซค์เฮ้ยไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะทุกคน เนี่ยกับดุมจักรยานนะ ถ้าใส่ดุมมอไซค์ได้ไหมไม่รู้ว่าได้เหมือนกันนะ ผมจะลองดูนะทุกคนว่าถ้าใส่ซีลวดมอไซค์นี่จะได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันต้องใช้เบอร์ไหนนะแต่ว่ารู รูตรงเนี้ยตะกล้องดูดิ เนี่ยไอ้รูพวกเนี้ยมันเล็กนะเนี่ย มันเล็กถ้าซีลวดมอไซค์คงเข้าไม่ได้เราต้องขยายนะขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม อ่านี่เป็นประมาณนี้เลย ดูใกล้ๆหน่อยนะนี่เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอะไรนะดูอะไรน้องมะนาวเรานะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะก็เหมือนเดิมอ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็จะรีวิวอะเป็นรีวิวแล้วกันรีวิวแบบสั้นๆอันนี้มาโชคหน้าทุกคนนี่โชคหน้าหลายคนถามหากันเยอะมากมายนะนี่ เป็นโชคแบบเป็นมันก็เป็นแบบเชิงแบบเรียกง่ายๆก็คือเป็นโชคหน้าคู่อะทุกคนนี่เป็นโชคหน้าคู่ นี่ มีหลายคนบอกให้สอนทำอยู่นะผมก็อยากจะสอนนะทุกคนแต่คือผมให้มองเอานะเนี่ยมันก็แบบถ้าคิดได้อะมันก็จะคิดได้เลยว่าเออมันต้องทำประมาณนี้อะคือผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปสอนอะไรไงทุกคนนี่ เป็นประมาณนี้ในช่องตากล้องเนี่ยที่ถือตอนนี้เคยทำคลิปบอกแล้วนะทุกคนถ้าใครอยากไปดูก็ไปดูได้นะ ก็นี่เลยเป็นประมาณนี้เครื่องก็โอ้โหเครื่องสีดำสี่สิบเก้าซีซีอุ้ยร้อนว่ะ <laughs> เพิ่งขับก็ร้อนเนาะ นี่แล้วก็คาบูคาบูมีหลายคนอยากให้ ใส่อ่าอะไรวะ ใส่คาบูมอไซค์นะแต่ว่ามันไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า ขนาดรูมันไม่เท่ากันนะเออประมาณนี้แหละ น้องมะนาวแม่งโคตรหล่อเลยว่ะอยากทำเพิ่มอีกคันว่ะ <laughs> อยากทำเพิ่มอีกคันว่ะเอาแบบทรงนี้อะแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้เหมือนหรือเปล่านะ ต้องต้องจัดเครื่องแปดสิบซีซีแล้วนะทุกคนนี่เป็นประมาณนี้เลยไปก็ไว้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งช่อง สกาย v2 ด้วยนะทุกคนเป็นช่องใหม่นะแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะ นี่เลยก็ไป มีเท่านี้เลยทุกคน บาย